สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับช่อง MEEN MEEYA Channel วันนี้นะคะมีนจะมารีวิว Post-it สติกเกอร์ decorat และก็เทปที่มีมินใช้ตกแต่งเลคเชอร์ของมีนนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากกองพวกนี้กันดีกว่านะคะ กองพวกนี้มันจะเป็นของที่มีมินซื้อมาใหม่ในวันนี้เลย ซื้อมาจากร้าน Mr. DIY นะคะ อันพวกนี้นะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ ว่าที่มีซื้อมาใหม่นะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น Memo Pad นะคะทุกคนหรือว่า Post-it นั่นเอง จะเป็นลายไอศครีมแบบนี้ก็ให้หนามากๆเลยนะคะ มีจะขึ้นราคาไว้ให้ตรงนี้นะคะ ทุกคน ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ซื้อมาในราคา 11 บาทนะคะ ทุกคนแบบน่ารักแพ็กเกจดูดีมาก แล้วก็ข้างหลังก็จะมีวิธีบอกด้วยนะคะ ว่ามันใช้ยังไงอะไรแบบนี้ มันก็เอาไว้แปะแบบจุดสำคัญสำคัญอะไรแบบนี้นะ แล้วก็จะมี Post-it เหมือนกัน นี่เป็น Post-it ลายอันนี้นะคะ เป็นลาย เพนกวินค่ะ ซึ่งอันนี้มีความพิเศษตรงที่มันสามารถพับแล้วเหมือนแบบถือของขวัญได้ทุกคน เราก็แบบเขียนการ์ดอะไรแบบนี้นะคะ แปะไปกับจดหมายก็ได้นะ น่ารักมากๆเลยเหมือนกันนะคะ ซื้อมาในราคา 11 บาทค่ะ ต่อไปเลยดีกว่านะคะ ต่อไปจะเป็น นี่ค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะ เป็นสมุดสติกเกอร์นะคะ อันนี้ซื้อมาในราคา 11 บาทเหมือนกันค่ะทุกคน แบบไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าอันนี้แบบมีร้านอื่นที่ Mr. DIY อันอื่นเนี่ยราคาเท่ากันหรือเปล่านะคะ แต่อันนี้มาซื้อมาแค่ 11 บาทเท่านั้น มันน่ารักมากนะคะ ทุกคนจะเป็นสมุดแบบนี้นะคะ ทุกคนมันเขียนว่า sticker book นะคะ ทุกคนนี่จะเป็นลายอัลปาก้านะคะ และเขาก็จะมีเป็นแบบวิงวิงอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นแบบธรรมดา แบบธรรมดาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็น่ารักเหมือนกันก็เอาไว้ตกแต่งตัวเลคเชอร์ของเรานะคะ อันต่อไปค่ะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นโทนแบบกาแล็กซี่นิดนึง ก็จะมีเป็นยานอวกาศดาวเสาร์จรวดอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีสีแบบปกติค่ะ สีปกตินะคะ ก็จะเป็นแบบนี้สวยเหมือนกันนะ แต่มันจะไม่แบบวิงวับ ต่อไปค่ะทุกคน อันนี้ซื้อมาแบบราคาแค่ 11 บาทเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ die cut มาแล้วนะคะ ทุกคนเราแอบฉีกดูแล้วนะ นี่แบบนี้มันจะเป็นสติกเกอร์ die cut นะคะไว้ฉีกในรถมา นี่นะคะ เราซื้อมาจากโลตัสนวมินทร์นะคะ Mr. DIY ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะทุกคนเราจะมาแกะให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างค่ะ นี่ มันจะเป็นแบบออกแบบชายทะเลอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเราจะมาให้ดูกัน มีทั้งหมด 6 แผ่นด้วยกันนะคะทุกคนมาดูกันเลย โอเค นี่นะคะมาให้ดูลายแรกเลย ลายแรกจะเป็นแบบฟลามิงโกแบบนี้นะคะ เขาจะ die cut มาให้เราแล้วนะ แล้วก็ลายที่2ค่ะ มันจะไม่มีลายเหมือนกัน ไม่มีลายที่ซ้ำกันเลยนะ แล้วก็นี่อีกลายหนึ่งค่ะ แล้วก็ลายที่4ค่ะ ลายที่5นะคะทุกคน แล้วก็ลายสุดท้ายลายที่6ค่ะ นี่นะคะ อย่างต่อไปอันนี้ค่ะ อันนี้ซื้อมาในราคา 14 บาทค่ะ ซึ่งมิมินเคยซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นนะคะ จากไดโซะนะคะ ทุกคนราคา 40 บาทนะคะ รวมค่าภาษีด้วยจริงๆอ่ะ มันก็100 เยนก็ประมาณ 30 บาทใช่ไหม ก็เลยไปซื้อมาก็ใช้ไปหมดเลยมันเป็นรูปหัวใจ แต่ว่าอันเนี้ยไปซื้อมาใหม่ จากไทยเราเนี่ยแหละค่ะ ถึงคนมาเป็นภาษาญี่ปุ่นเห็นไหม มันจะเป็นแบบอย่างนี้ เราจะมาแกะให้ดูกัน ยังไม่ได้แกะเลยนะเนี่ย มันเป็นสติกเกอร์แบบ Post-it ด้วยอ่ะ มันเป็นแบบสติกเกอร์ มาแกะดูกันนะคะ นี่มันจะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวปลอกของเขานะคะ จะมาดูกันเฮ้ย มีความแบบสวยงามอยู่นะ ทาดา ทุกคนมันเป็นแบบนี้ มันเอาไว้แบบจดข้างในแบบนี้นะคะ มินก็ชอบอะไรแบบเนี้ย เอาไว้จดแบบข้างในแล้วก็ไปแปะแล้วก็มีเป็นสติกเกอร์พวกนี้นะคะ แบบเขียน thank you นะคะ แล้วก็มีเป็นแบบนี้เป็น Post-it อะไรแบบนี้สติกเกอร์เยอะแยะเลย นี่นะคะ ต่อไปเหมือนกัน แต่ว่ามันมีความแผ่นใหญ่กว่านิดนึงนะมันมีความแบบเนี่ย มันมีแบบให้เยอะมาก 14 บาทนะคะทุกคน ต่อไปอันนี้ทาดา อันนี้เราไปซื้อมานะ ในราคา 25 บาทค่ะทุกคน มันจะเป็นสติกเกอร์แบบหนาๆนะคะ เดี๋ยวจะเลื่อนโต๊ะเราก่อน เป็นสติกเกอร์หนาๆแบบนี้ จะมาแกะให้ดูกัน มันเป็นแบบลายยูนิคอร์นนิดนึงเนาะมาให้ดู ทาดาน ตอนแรกอะ่ะมิมีคิดว่ามันจะเป็นแบบสติกเกอร์ที่แบบเป็นหลายๆชั้นเขา die cut มาให้แล้ว แต่อันนี้มันคือสติกเกอร์นิ่มๆ แล้วพอดูอีกทีมันดูดีมาก เอาไว้แบบ แปะเคสโทรศัพท์หรือว่าแปะกล่องดินสอก็ได้นะคะ นี่เนาะ มีหลายลายมาก ฟรุ้งฟริ้งมาก ให้ดู นะคะเดี๋ยวเราจะนี่ให้ดูค่ะ ต่อไป 2 อย่างสุดท้ายแล้วค่ะ ซึ่งมันคล้ายๆกันเลยค่ะทุกคนก็คือ2อันนี้ มิมีนะคะก็ได้ให้ทุกคนอ่ะ ดูไปแล้วแบบนี้ แต่ว่ามิมีไปซื้อมาเพิ่มเป็นอันนี้นะคะ ก็คือที่มีรีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ คลิปจัดกระเป๋านักเรียนนะคะทุกคน เนี่ย คือมันดีมากทุกคนมันจะเป็นสติกเกอร์แบบ die-cut มาให้เลยแล้วก็เป็นสีแบบทองทองโกโก้นะคะ แล้วก็เป็นตัวอักษรมีแบบ calligraphy แบบนี้ นี่ มีทั้งหมด 5 แผ่นด้วยกันนะคะ ทุกคนราคา 53 บาทนะคะ จะขึ้นราคาไว้ให้ข้างบนตรงนี้หรือตรงนู้นสักตรงนะคะ ทุกคน อันนี้ค่ะ ต่อไปเหมือนกันค่ะ แต่ว่าคนละลายมินก็เพิ่งไปเห็นเหมือนกันว่ามีลายนี้ด้วย ลายนี้จะเป็นแบบสีทอง แล้วมันจะเป็นแบบยับยับนิดนึงทุกคนมันจะเป็นแบบให้ดูแบบเนี้ย เห็นไหมมันจะเป็นเหมือนรอยยับยับอะเห็นปะอาจจะไม่เห็นนะทุกคนเนี่ย นี่นะ มีทั้งหมด 5 ลายด้วยกัน 5 แผ่น ก็สวยเหมือนกัน ก็เลยซื้อมาแบบตกแต่งอะไรแบบนี้นะคะเผื่อเอาไปแบบไปแปะสติกเกอร์อะไรแบบนี้ นี่หน้าสุดท้ายแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปดูที่มันเป็นกล่องแบบนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ มาดูส่วนของกล่อง Post-it Sticker ของรามีนนะคะ ก็จะเป็นกล่องของ Ferrero Rocher ซึ่งเสียดายกล่องมาก เสียกล่องมันสวยมาก ก็เลยเอามาใช้ใส่แบบของที่มินต้องทำตลอดอะไรแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ จะมาเปิดให้ดู เขาจะมีสกอตเทปตรงนี้คือเราแปะไว้ ไม่อยากให้มันหลุด เป็นสติกเกอร์ เป็นแบบนี้ เป็นเทปนะคะทุกคน เป็นเทป นี่ มาเปิดกันเลยค่ะปรึ้มโอเค งั้นเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่าค่ะ กันเลยเนาะ ก็เริ่มจาก Decorus กันก่อนนะคะ Decorus อันแรกค่ะ เป็นอันนี้ค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นโทนสีแบบนี้นะ จะเป็น Decorus ที่เป็นสีส้มแบบนี้ ไส้ในของเขา วิธีการเปลี่ยนไส้ Decorus นะคะ ทุกคนมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยค่ะ Decorus นะคะ ก็คือมันจะคล้ายๆ liquid นี่แหละ แบบวิธีการใช้คล้ายๆ liquid นะคะ แต่ว่าปาดออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวการ์ตูนหรือว่าจะเป็นลายอะไรแบบนี้นะคะ ก็เอาไปตกแต่งได้นะคะทุกคน นี่นะ สีต่อมันอันนี้จะเป็นสีต่อไป เป็นสีเขียวค่ะ ทุกคนไอ้พวกเนี้ยที่มันเป็นปลอกๆสีๆมีมินได้มาจาก Story Pack นะคะทุกคน Story Pack ตอนนั้นมีมินไปซื้อที่แฟชั่นไอแลนด์มา มันเป็นแบบตอนลดราคา มันก็ 100 บาทนะคะทุกคน นี่นะคะ ไส้ข้างในนะคะ ไส้ที่เป็น refill ข้างในที่มันเป็นสีอันนี้นะคะ มีซื้อมานะคะ 65 บาทนะคะ จะขึ้นราคาไว้ข้างบนนะคะ ซื้อมาจาก B2S นะคะ ต่อไปอันนี้จะเป็นสีใสค่ะ สีใสมี 2 อัน นี่ ซึ่งสีใสนะคะ ทุกคน ถ้าเราซื้อทั้งไส้แล้วก็ทั้งตัวปลอกเนี่ย มันจะมีไส้ทั้งแล้วก็ปลอกนะคะ ทุกคนก็จะเป็นอันนี้ ซื้อมานะคะในราคา 100 บาทนะคะ ทุกคน ราคามันก็จะสูงนิดนึง แต่ว่ามันดีตรงที่คือถ้าไส้ข้างในหมดเนี่ย แล้วก็นี่กดออกมา แล้วเอาไส้ข้างในที่หมดออก แล้วก็เอาอันเนี้ยไปใช้กับอันอื่นได้เลยต่อนะคะ สามารถไปซื้อ refill ไส้อื่นได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีของมันจะนี้จะเป็นโมจิ liner ค่ะ อันนี้ไม่ค่อยชอบไฮไลท์เท่าไหร่นะคะ ชอบแบบว่าเป็นหัวข้อเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมากกว่านะคะมินจะให้ดูว่ามินทำยังไงเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบบนี้ไปดูกันเลยค่ะ
เราใช้นะคะเราจะใช้โมจิ liner นะคะในการไฮไลท์หน้าข้อความแบบนี้ค่ะ ซึ่งโมจิ liner นะคะ สีเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ
ก็ได้ดูไปแล้วนะว่ามินใช้ยังไง Decorus ตัวนี้นะคะ ให้มันดูแบบไม่เปลืองนะคะ ต่อไปเป็นไส้นะคะ เป็นตัวแบบไส้เปลี่ยนลายต่างๆ นี่นะคะ นี่ ไส้พวกนี้นะคะก็ราคานะคะอยู่ที่ 69 บาทนะคะ ที่มีมินซื้อมาพวกนี้นะ แต่ว่าบางอันก็ซื้อมา 65 บาทนะ แบบซื้อจากคนละที่นะคะทุกคน ส่วนใหญ่นะมินจะซื้อที่ B2S นะคะ แล้วก็ร้านสมใจนะคะ บางทีมันก็จะมีนะ นี่นะคะ แล้วก็ตัวปลอกตัวนี้นะคะมินซื้อมา 3 อันนะคะ ในราคา 69 บาทค่ะ มาดูลายกันลายแรกนี่ ดูอย่างต่อไปกันเลยค่ะ อย่างต่อไปของเรามันก็คือ Decorus เหมือนกัน แต่มันเป็น ทาดา อันนี้นะคะจะเป็น Decorus นะคะ รุ่นพิทิศนะคะ อันนี้เป็น Decorus รุ่นพิทิศนะคะทุกคนลายก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นนี่นะคะทุกคนจะเป็นลายแมวค่ะ เป็น plus Decorus นะคะ เป็นรุ่น Y ค่ะ ต่อไปนะคะทุกคนจะเป็น นี่นะคะทุกคนเป็น Decorus มันจะเป็นสีเงาๆนิดนึง เป็นรุ่นพิทิศค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น Decorus รุ่นพิทิศ Decorus นะคะ เป็นสีพาสเทลแบบนี้ แล้วก็จะเป็น Decorus นะคะ เป็น plus Decorus รุ่น Y ค่ะ ต่อไปจะเป็นเทปตกแต่งแล้วนะคะ ไปดูกันเลยเนาะ เทปตกแต่งอันแรกค่ะ อันนี้นะ เทปตกแต่งเราไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่นะคะ จะซื้อแต่แบบพวก Post-it มากกว่า ลายมันจะเป็นแบบนี้นะ ต่อไป นี่ อันนี้จะเป็นลายแบบ หมีพูนะคะ เราจะมาแกะให้ดูกัน นี่เห็นไหมมันไม่ค่อยชัดอะทุกคน เราก็จะมอง นี่ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสีกาแล็กซี่แบบนี้นะคะ ทุกคนก็สวยดีเหมือนกันเนาะ ต่อไปเลยนะ ต่อไปจะเป็นพวก Post-it แล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็น Post-it นะคะ หรือว่า Memo Pad นั่นเอง อันนี้ซื้อมาจากร้าน Mr. DIY แต่ซื้อนานแล้ว มันจะเป็นกาวบนหัวของเขา แล้วก็ อันนี้เป็น Post-it แบบคั่นหนังสือนะคะ แบบเวลาเราอ่านหนังสืออะไรแบบนี้นะ แล้วมีเรื่องบอกราคาอันนี้เลยราคาอันนี้ 11 บาทนะคะ ทุกคนขึ้นตรงนี้นะคะ อ่ะ มาดูอันนี้ก่อน อันนี้ซื้อมาจากต่างที่นะคะ ซื้อมาจาก2ร้านค่ะ อันนี้ซื้อมาจากร้านโมชิโมชินะคะ สามารถไปตามซื้อกันได้ค่ะ ราคาก็มีซื้อมาในราคา 25 บาทค่ะ น่ารักมากนะคะ เขาก็จะเป็นแบบเปิดแบบนี้ ก็จะเป็นนี่เป็นกระดาษโน้ตนะคะ เขียนว่า take note ด้วยนะเนี่ย นี่ค่ะ เป็นหมาชิบะแล้วก็เป็นน้องหมีนะคะทุกคน ต่อไปค่ะทุกคนก็จะเป็นอันนี้ อันนี้จะเป็นลายเหมือนนาคนะคะ จะเป็นลายนาคแล้วก็เป็นแบบนี้จริงๆซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะทุกคน ซื้อมาในราคา 40 บาทนะคะ จากไดโซะค่ะ ลายมันจะเป็นแบบนี้ นี่ สีสันสวยงามมากๆเลย ต่อไปนะคะทุกคนจะเป็น Post-it เหมือนกันนะคะ เป็น Post-it ที่เราซื้อมาในราคา 20 บาทเท่านั้น นี่ค่ะทุกคน 20 บาทนะคะ ทุกคนซื้อมาจาก Max Value นะคะ ทุกคนขอบอกว่า Max Value ตรงคูบอนนะคะ ทุกคนคูบอน ขอบอกประมาณนี้นะคะ จะเป็นนี่ค่ะทุกคนนี้จะเป็น Post-it กลมๆ แล้วก็ Post-it ที่สามารถเขียนได้แล้วก็เป็นหัวใจนะคะ มีหมีแล้วก็มีแมว ตัวนี้จะเป็น Post-it คั่นหนังสือแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคั่นหนังสือได้หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็น Post-it ที่กาวไม่ติดด้านล่าง แต่มันมีกาวด้านบนค่ะทุกคน เนี่ยคือมันเป็นอย่างเงี้ยกาวด้านบน โอเค แล้วก็จะมี Post-it เหมือนกัน อันนี้เป็น Post-it ที่แบบชอบมากแบบเอาไว้คั่นหนังสือคือแบบมีความดีต่อใจมาก Post-it อันนี้นะคะ เราซื้อมาจากญี่ปุ่นค่ะทุกคน Toy Story ค่ะ จริงๆที่ไทยก็มีขายนะคะ แต่ว่าแบบลายอาจจะไม่ใช่อันนี้นะ อาจจะเป็นแบบลายดิสนีย์ของตัวอื่นอะไรแบบนี้ค่ะ <coughs> เพิ่งไปกินขนมมานะคะเขาก็เลยแห้งหน่อยนะคะทุกคนไม่ได้เป็นโควิดนะคะทุกคน อันนี้ค่ะทุกคนมาดูกันลายนะคะ จะมีวูดดี้นะคะ ก็จะมีชื่ออะไรนะลืมละ ลืมอ่ะทุกคนมันชื่ออะไรนะชื่ออะไรทุกคนบอกเราด้วยนะเราลืมทุกคน จะมีเอเลี่ยนหัวเขียวมีแล้วก็จะมีตัวเนี้ยที่มันจะเป็นคู่กับตัวเนี้ยคู่กับวูดดี้อ่ะ ต่อไปนะคะ ทุกคนจะเป็นพวกกระดาษโน้ตนะคะ หรือว่า memo pad นั่นเองงั้นเดี๋ยวเราไปดูอะไรดีกว่าค่ะ นี่ memo pad นะคะ อันเนี้ยเราซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ คือถูกกว่าไทยเยอะมากที่ไทยก็มีแบบนี้ใช่ไหมทุกคนมันจะเป็นกระดาษโน้ต ซึ่งเราซื้อมาในราคา 100 เยนนะคะ ก็ตกประมาณ 30 กว่าบาทนะคะ ชิ้นแรกนี่ ชินจังค่ะ อันนี้จะแบบพิเศษกว่านิดนึงเพราะมันเปิดด้านข้างแบบนี้ จะเป็นลายแนวตั้งนะคะ1ลายแล้วก็ลายแนวนอน1ลายค่ะ ก็น่ารักแล้วก็เอาไปจดสรุปได้ดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นชินจังอีกอันนึงค่ะ ชินจังอันนี้ก็100 เยนเหมือนกันนะคะ100 เยนตกละ 30 บาทนะคะทุกคนนี่ค่ะ ลายแรกนะคะจะเป็นสีชมพูแบบมีบรรทัดแบบนี้แล้วก็มีตัวละครของชินจังค่ะ แล้วก็ลายที่2ค่ะทุกคนจะเป็นลายแนวนอนค่ะแบบนี้ก็จะมีพื้นที่ให้เขียนเยอะอยู่พอสมควรเลยนะคะก็เขียนเนื้อหาสำคัญสำคัญเนี่ยลงไปได้เลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นซูเมโกะนะคะซูเมโกะอันนี้จะเป็นลายแบบเหมือนอาบน้ำนิดนึงนะคะทุกคนกระดาษเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะเล็กกว่าตัวชินจังเยอะอยู่นะคะทุกคนประมาณ1เซนติเมตรนะคะ อ่ะอันนี้นะคะพอเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยลายของเขาลายแรกนะคะก็จะเป็นลายแนวนอนค่ะก็เป็นอ่างอาบน้ำแบบนี้นะคะลายที่2นะคะทุกคนก็น่ารักเหมือนกันลายที่2นะคะจะเป็นรูปบ้านในลักษณะแบบนี้นะคะเป็นแนวตั้งค่ะ ต่อไปนะคะลายต่อไปอันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นลายซูเมโกะเหมือนกันแต่ว่าแพ็กเกจเขาไม่เหมือนกันนะคะ100เยนเห็นไหมทุกคน จะเป็นแนวตั้งลายเหมือนด้านหน้าเลยนะคะทุกคนแบบนี้ ต่อไปนะคะทุกคนลายต่อไปค่ะเป็นลายแนวนอนค่ะลายนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีอยากจะถามทุกคนว่าที่ไทยอ่ะเขาขายกันเท่าไหร่นะคะก็คอมเมนต์มาหน่อยแบบมันน่าจะมีค่าลิขสิทธิ์เยอะนะคะหรือว่านำเข้ามาแบบนี้ก็อันเนี้ย30 บาทนะคะทุกคน ลายต่อไปนะคะทุกคนจะเป็นลายนี้ค่ะลายนี้จะเป็นเหมือนแบบบ้านอยู่ที่บ้านหรือเปล่า Stay home นะคะช่วงโควิดช่วงนี้นะคะ นี่นะคะทุกคนจะเป็นลายแบบนี้นะคะทุกคนจะเป็นลายซูเมโกะนอนกันแบบนี้แล้วก็ลายที่ต่อไปนะเป็นแนวตั้งเหมือนกันอันนี้จะเป็นแบบมีเป็นแบบเส้นบรรทัดให้เราเขียนนะคะทุกคนนะจะนี่ หนึ่งนะมันซูมไม่ได้ทุกคน ช่างเถอะทุกคนให้ดูแบบใกล้ๆกันนะคะ ปรับแสงเอาแล้วกันเนาะ ชึบชึบชึบ แบบนี้ค่ะ ต่อไปกันเลยดีกว่านะคะต่อไปนะคะก็จะเป็น Memo Pad เหมือนกันแต่ว่า Memo Pad ตรงนี้ไม่มีซื้อมาพร้อมกันนะคะทุกคนซื้อมาจาก B2S นะคะทุกคน Power Buy ก็มีขายนะคะแบบนี้นะ ไอ้ไม่ใช่ Office Mate ก็มีขายค่ะทุกคนพูดผิดนะคะอันนี้นะคะซื้อมาในราคา35 บาทนะคะจะเป็น Post-it แบบนี้ค่ะทุกคน นี่จะให้ดูใกล้ๆนี่นะคะ นี่ค่ะ ลายแรกนะคะลายที่2ค่ะลายที่2นะคะจะเป็นลาย วานเกยตื้นนะคะทุกคนปรับแสงนิดนึงให้เห็นชัดๆเห็นชัดไหมหรือไม่ชัดโอเคตรงนี้ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ลายสุดท้ายนะคะที่ยังไม่ได้ใช้เลยเพราะแกะยังไม่ได้แกะเลยนะคะทุกคน น่ารักมากเลยนี่นะคะ so cute มาก โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบเหมือนกันนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันยาวกว่านะคะ เปรียบเทียบกันไซส์นะคะทุกคนนี่ มีความสูงกว่านะคะ แล้วก็ลายน่ารักกว่าด้วยรู้สึกมันก็น่ารักจริงๆมันดีต่อใจนะคะ ราคาอันนี้นะคะ ราคา 49 บาทนะคะ จะขึ้นไว้ข้างๆนะคะ ทุกคน ก็แพงกว่ากันแค่ 9 บาทนะคะ ทุกคนสำหรับ อันนี้ เอ้ยหรือ 9 บาท ไม่ใช่ 9 บาทสิ กี่บาทกี่บาทกี่บาท14 บาทค่ะทุกคนแบบ <laughs> คิดเลขช้านิดนึง ต่อไปนะคะ อย่างสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะ ก็คือ นี่ค่ะทุกคนนี้ซื้อมาจากร้านโมชิโมชินะคะ ในราคา 20 บาท ใช้หมดแล้วเนี่ย จะหมดแล้วมันดีมากทุกคนมันเป็นกระดาษโน้ตที่แบบใหญ่ แล้วก็ มีจะใช้จดการบ้านบ่อยๆนะคะ แบบจดแบบนี้ โรงเรียนเราไม่มีสมุดจดการบ้านก็เลยใช้เป็น Post-it แทนแล้วกันนะคะ นี่จะปรับแสงให้ดูชัดๆนี่ แบบนี้นะคะทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวของที่มินใช้ตกแต่งเลคเชอร์ของเราทั้งหมด เพราะฉะนั้นนะคะก็อยากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง MEEN MEEYA ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ